สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องแฮปปี้พริกอีกแล้วนะจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายอีกแล้วนะจ้า ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้าทุกคน มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน เมนูมื้อนี้ เมนูมื้อนี้นะคะ เป็นนี่ค่ะ นี่เนาะค่ะทุกคน เมนูตำมะฮุ่งนะจ้า มื้อนี้เมนูตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่งก็มิได้ตำเอง เป็นซื้อมา ตำมะฮุ่งซื้อเอาเนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามิได้ตำมื้อนี้ ฟ้าว ฟ้าวทุกคน ฟ้าว พอดีไปซื้อนมเฮออานอนนะคะ ก็เลยซื้อตำมะฮุ่งมาเลย มา มาทุกคน มากินนำกัน
ผักเป็นสวนพี่น้อง
ผักก็ซื้อมาหลายมื้อนี้ เพราะว่าซื้อมาเฮอน้ำพริกเนาะ ผักนี่ มีสลัดแก้ว บง แล้วกะผักชีเนาะ ผักชีลาว มีแคบหมูพร้อม
มาพี่น้อง เอา
พ่อบางกินกับข้าว แม่กินกับข้าวปุ้นละ มีน้ำปลาจักหน่อยเนาะ ใช้มือกิน ฝนตก
เผ็ดจุดไหนพี่น้องเอ้ย
เมื่อเช้าฝนตกแฮงแฮง เปียกหมด โต๊ะนี่ก็เปียก เปียกหมด แต่ตอนนี้นะ แดดออก ฝนตกแล้วก็เอา เห็ดออกเนาะทุกคน เห็ดออกเด้อช่วงนี้ สะออนเนาะ สะออนเพื่อมีบ้าน เพื่อมีโคกมีป่า มื้อนี้ย่าก็ไปหาเห็ด <laughs> แวะเอาเนื้อแห้งไปเฮอเพิ่น เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเพิ่นจะได้เห็ดเผอเนาะ ว่าละมีเห็ดอยู่บ่ ช่วงนี้กะเห็ดเผาะเนาะ เห็ดเผาะก็เริ่มออก เบิ่งคือจะมืดๆ เนาะ ตำซุปปลาแดกดิบได้เนี่ย
มาเลยครับพี่น้องเด้อ
ตอนปลาแดก ปลาแดกตวง เด็กๆ อยู่เนอเฮือน ออกมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่ามันแฉะเนาะ มันเปื้อน ยุงบ่ ยุงหลายแล้วเนี่ย ยุงหลายหลายหลาย ต้องได้ระวัง ฝนตกแบบนี้แฮ่งออกหลาย ยุงหลายนะ
ข้าวปั้นลาวเด้อพี่น้อง ข้าวปั้นลาว
ข้าวปั้นปลาแดก
<laughs> อันเห็นแต่อันข้าวปั้นอาหารญี่ปุ่นเนาะ ก็มีอันปลาหยังเกาะ ปลาแซลมอนเนาะ
ปลาแซลมอน
ข้าวปั้นปลาแซลมอน อันนี้ข้าวปั้นลาวพี่น้อง ข้าวเหนียวแล้วก็ปลาแดก ตอนปลาแดก คักคือเก่า
บ่ายละ บ่าย 2 ละ บ่าย 2 กว่าแล้วก็จะหิว กินข้าวเช้าก็จะ 8 นาฬิกา แม่ยกไปหาเห็ด แต่ว่ามีฮู้จักโคก เอาพ่อบ้านพาไปอยู่ ถ้าไปแล้วก็ไปปะเขาอยู่โคก
โอ้ย หลงพร้อม
แล้วก็ได้เมียใหม่แหละ วิธี
บอกเลยพี่น้องชาตินี่
วิธีหาเมีย
ลาบแล้ว ลาบแล้ว
วิธีหาเมียใหม่เนาะทุกคน แบบ พาเมียไปหาเห็ดแล้วก็เฮ็ดทำท่าปะเมียไว้อยู่โคก <laughs> แล้วก็หนีมา อย่าเว้าเด้อ เมียคู่มื้อนี่ฉลาดเด้อ ไปปะอยู่โคกก็มาได้เด้อค่ะเด้อ โหอยู่ไสก็ยังนำไปได้เนาะทุกคน ความฉลาดมีเกินมนุษย์เมดอก ขนาดผัวไปเสือมีเบาะ ยังนำพิกัดได้เนาะ มาแล้ววะ เผ็ด
ภูมิใจพี่น้อง
ตั้งกล้องนี่เนาะ มันเป็นสิ่งๆ กันนี่แหละ เมื่อกี้นี้สองโหม เพิ่มอีกจักสอง ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นเนาะ แนวมัน เมื่อวานนี้กะงัวตายเนาะ งัวตายก็กินซี้นหมดมื้อ มื้อนี้ก็เลยคึดเยอะตำหุ่ง เอามาส่งท้ายอีแม่
ส่งท้ายอีกตอนนะพี่น้อง โอ้ย
ปลาแดกอัน ปลาแดกปลาคับของ
ปลาน้อย
ปลาน้อย ปลาคับของ
ขอโทษขออภัยเนาะ พี่น้องผู้อันบ่กินปลาแดกดิบพี่น้อง โอ้ เผ็ด
ตำอันนี้นะ ตำธรรมดาจักบาท 40 40 บาท พอกินอยู่จ้ะ ได้หลาย เอาละจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า